กราบสวัสดีทุกท่านทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมารีวิว การทำกินเองนะครับกินเองทำเองกินเองนะครับ ในการรีวิวนี้ก็คือ
คืออะไรครับ
มีไข่สองฟองอันนี้ไข่สองฟอง
เนี่ยเบอร์เกอร์สองลูก
เบอร์เกอร์ เนี่ย ขนมปังเบอร์เกอร์นะครับ เราจะมาทำกันนะครับวันนี้
มึงทอดได้กูต้องทอดได้ไข่ไม่เป็น
มาเลยมาเลยวันนี้ เราจะมารีวิวกันนะครับ
อ๋อเดี๋ยวทอดเองก็ได้ไข่
เดี๋ยวเราแนะนำก่อนผมนะครับอาดัมซ่าเฟลินจิวอยู่กับผู้ช่วยของเราพี่โซ่ทำเสียมกันนะครับ
เออทำเตรียมพ่อทำเตรียม
เดี๋ยวเราจะตัดภาพไป ในกระทะกันเลยนะครับ นี่เราก็มากันที่กระทะ นี่แล้วก็นี่ผมคือเชฟนะครับ เราให้น้ำมันมันเดือดก่อนนะครับน้ำมันจะเก่าไปหน่อยเอาร้อยทอดปลานะเราใช้อย่างประหยัด
อร่อยนะเลยทอดปลานี่มันจะเหม็นคาวปลา
ถึงกับปลาดูกัน อันนี้ฝีมือผมเองนะครับฝีมือผมครับดูการหั่น แล้วดูของพี่โซ่ทำเส้นก็หั่นครับ โคตรเนียนอ่ะ
โอ้โห ย
โคตรเนียน ดูกับผมดิยับอย่างกับหมามุ้ยไม่ใช่
หมามืดใครก็กินได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คันปากแย่
มันเริ่มเดือดแล้ว แล้วเราก็เตะไข่กันปึ๊บแล้วก็เรา เดี๋ยวร้อนมาแล้วครับมาแล้วครับนี
มาแล้วครับน้ำมันเด่นด้วยครับ
่ ไม่ใช่ร้อนนะ ร้อนไหมมัน
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
มีดีมีดี รถไฟนิดนึงครับ มาแล้วมาแล้วเราต้องพูดดังๆครับเพราะเราไม่มีไมค์
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
ไข่ ดาวไหมนะครับ
แต่เราต้องเพิ่มน้ำมันอีกนิดนะ น้ำมันมันน้อยแต่ทอดของมิสเตอร์ทอมเซียน ผมชอบแบบไม่สุกสุกไม่สุก
เอาไม่สุกแป้งมามึงพริกอันนั้นแหละ
ผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบสุกๆนะครับ
เอาแล้ว
ชอบไม้สุก
เอาแล้วนั่นสุกแล้ว
นี่โอเคมา
นะครับของพี่สดทำเส้นทอดเองนะครับ
ทอดเองเหรอ
ครับ
มาครับนี่
แน่ใจมากครับ
ผมเสร็จแล้วครับโอ้โหน้ำมันนะครับ
นะ
นะครับ
เอาครับ เอาถ่ายนะ
ผมเป็นคนตากล้องต่อนะครับเดี๋ยวขอหยุดภาพแป๊บหนึ่งนะครับ
แล้วเทน้ำมันให้หน่อยครับ ตอนเช้ามาก
นี่ครับน้ำมันร้อนช้ามากครับ นี่นี่ นี่ครับนี่
ไข่แตก
นี่ปรบมือให้พี่โซ่ทำเสียงนะครับไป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  นี่
ใส่ได้แล้วไหมครับ
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวแล้วมันขึ้นฟองอีกนิด
ต้องพี่โซรีบร้อน
เอาพี่โซ่รีบครับพี่โซ่รีบเอาแล้วน้ำมันยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับแต่พอสมควรนะครับ นี่เสียงน้ำมันเจ็ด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 เลย
ตุบตับตุบตับนะครับมันกระเด็นนะครับ
นี่ ดู นะครับดู นี่ นี่หัวใจครับลูกหัวใจ นี่มาครับมา เอาเร็วเร็วเอา นี่ครับดูเชฟของเรานะครับนี่เชฟ นี่
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำมันมันกระเด็นนะครับ เบาไฟอีกนิดได้ไหม
ได้
โอ้ยอย่างโหดอันนี้มาจากไหนครับมาจากไหนครับ
พ่อมึงไอ้สัตว์
เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาแล้วไม่ดับไฟอ่ะ นี่มาแล้วครับ การรีวิวแบบเถื่อนๆนะครับ
เดี๋ยวนะครับ
นี่มากันแล้ว เรียบร้อย
ยังไม่จบครับยังไม่จบ
เออใช่ เดี๋ยวเลย ต้องไอ้นี่ก่อนตั้งไว้ ใช่ขนมปังต่อลืมไป
นะครับไอเชฟดำมั่วแล้วครับ
ครับขอไปด้วย
ตะหลิวตั้งไหนครับ
เหลือขนมปังเดี๋ยวตั้งในนี้เลยตั้งเหมือนเดิมอ่ะเนี่ย
เออ
ถ้าไม่มีใครไปโดนตะหลิวก็ไม่ตกนะครับ เอาเต้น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 
เรียบร้อยครับเด็ก
เอาเรียบร้อยครับ พอหลังกล้องปุ๊บเอาเต้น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  ไอ้นี่
เอาไม่แล้ว
รอเออไม่เว้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่
โอ้ ย โอ้ยไม่
ลืมดู
เฮ้ย
คุยกับท่านผู้ชมเพลินกัน
เออทำให้มั่งแหละ
เอาไอสัตว์
ไม่มั่งแหละอันนึง
โอ้
จะเอาโรตีแบบ
แล้วขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
จะเอาโรตี
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับลาไปก่อน
จะเอาโรตีแบบนี้